สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป.5 พบกับครูนกสุรภีผลอินในวิชาสังคมศึกษา วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคุณลักษณะของพลเมืองดีค่ะ พลเมืองดีคือสมาชิกในสังคมที่ปฏิบัติตนได้ถูกต้องเหมาะสมตามสถานภาพ บทบาท สิทธิ เสรีภาพ และหน้าที่ นักเรียนในฐานะเป็นพลเมืองของสังคม ควรปฏิบัติตนให้ถูกต้องเหมาะสม และร่วมพัฒนาประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้าต่อไป
ค่านิยมหลักคนไทย 12 ประการ หนึ่งรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ สองซื่อสัตย์เสียสละ อดทนได้ สามกตัญญูพ่อแม่ สุดหัวใจ สี่มุ่งไปเล่าเรียนเพียรวิชา ห้ารักษาวัฒนธรรมประจำชาติ หกไม่ขาดศีลธรรมศาสนา เจ็ดเรียนรู้อธิปไตยของประชา แปดรักษาวินัยกฎหมายไทย เก้าปฏิบัติตามพระราชดำรัส 10ไม่ขาดพอเพียงเลี้ยงชีพได้ 11ต้องเข้มแข็ง ทั้งกายใจ 12ใจคิดอะไรให้ส่วนรวม
การปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีเป็นหน้าที่ของทุกคนในสังคมไทย ที่จะต้องปฏิบัติ ซึ่งจะช่วยให้สังคมสงบสุข ทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข ส่งผลให้ประเทศชาติพัฒนาและเจริญก้าวหน้า พลเมืองดีต้องประกอบอาชีพสุจริต พลเมืองดีต้องมีความเมตตากรุณาต่อผู้อื่น สำหรับการบ้านวิชาสังคมศึกษาในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนอ่านคำถามแล้วเลือกคำตอบที่ถูกต้อง มีทั้งหมด 10 ข้อด้วยกันค่ะ ให้นักเรียนนะคะนำเอาหมายเลขที่อยู่หน้าคำตอบที่ถูกต้องมาเขียนตอบค่ะ นักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลเลขที่ด้วยนะคะ ข้อ 1 ในฐานะพลเมืองดี นักเรียนควรมีบทบาทอย่างไร 1. เสียภาษีอากร 2. ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน 3. รักษาคนป่วยในชุมชน 4. หารายได้เลี้ยงครอบครัว ข้อ 2 ข้อใดคือสิทธิที่นักเรียนพึงได้รับ 1. แบ่งขนมให้เพื่อน 2. ได้รับความรักจากเพื่อน 3. ได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐาน 4. ได้แกล้งเพื่อน ข้อ 3 ข้อใดคือสถานภาพ 1. ตำรวจ 2. ตั้งใจเรียนหนังสือ 3. การนับถือศาสนา 4. ได้รับสิทธิทางการศึกษา ข้อ 4 เพราะเหตุใดประชาชนจึงเข้าร่วมชุมนุมประท้วงการทำงานของรัฐบาลได้ 1. เพราะประชาชนมีเสรีภาพ 2. เพราะประชาชนไม่ชอบรัฐบาล 3. เพราะเป็นหน้าที่ของประชาชน 4. เพราะเป็นบทบาทของประชาชน ข้อ 5 คนไทยที่มีรายได้ทุกคนมีหน้าที่อย่างไร 1. ปลูกบ้านหลังใหญ่ๆ 2. อาศัยอยู่กับครอบครัว 3. ร่วมชุมนุมประท้วงรัฐบาล 4. เสียภาษีให้รัฐบาล ข้อ 6 ถ้าคนไทยทุกคนไม่ปฏิบัติตามหน้าที่ สังคมจะเป็นอย่างไร 1. สังคมเป็นระเบียบ 2. สังคมเดือดร้อน 3. สังคมเจริญขึ้น 4. สังคมน่าอยู่ ข้อ 7 ข้อใดเป็นหน้าที่ของพลเมืองดี 1. สนับสนุนสินค้าจากต่างประเทศ 2. ตัดต้นไม้เพื่อสร้างที่อยู่อาศัย 3. ยืนตรงเมื่อได้ยินเพลงชาติ 4. ลงโทษผู้ที่ทำความผิด ข้อ 8 พลเมืองดีมีคุณลักษณะอย่างไร 1. ติดสารเสพติด 2. ดูแลพ่อแม่เมื่อเจ็บป่วย 3. ตื่นสายและไปทำงานสาย 4. ทะเลาะกับเพื่อนบ้านอยู่เสมอ ข้อ 9 ชุมชนที่มีพลเมืองดีอาศัยอยู่จะเป็นอย่างไร 1. โจรผู้ร้ายมากขึ้น 2. สิ่งแวดล้อมถูกทำลาย 3. ชุมชนสงบสุขน่าอยู่อาศัย 4. ชุมชนน่าอยู่แต่ไม่สะอาด ข้อ 10 คนไทยทุกคนในสังคมควรมีลักษณะอย่างไร 1. ยึดความคิดของตนเองเป็นหลัก 2. ทำทุกอย่างเพื่อให้มีฐานะร่ำรวย 3. สวดมนต์ไหว้พระเสมอ 4. เป็นคนดีมีคุณธรรม การบ้านมีทั้งหมด 10 ข้อนะคะ นักเรียนอย่าลืมทำการบ้านนะคะ สวัสดีค่ะ